ว้าวโอ้ ว้าวมา แตกเอา โอ้ มาตอนไหนกำลังชมวิวอยู่เลยวันนี้อากาศดีเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันข้างนอกสำหรับอาหารเด็กหอ part ที่สาม เอาล่ะวันนี้เรามาอยู่กันนอกสถานที่หลังจากที่เราทำกันในบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กหออย่างเราควรเอาชีวิตรอดข้างนอกให้ได้ด้วยวันนี้เราจะมาทำเมนูที่ชื่อว่าลาบหมูซึ่งผมก็คิดว่าวิวแถวนี้มันสวยนะครับผมก็เลยมาจับจองพื้นที่แถวนี้นะครับผมอืมไปเอาล่ะทุกคนมาเมนูลาบหมูในวันนี้ผมได้จัด stadium ได้เอาของทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งเตาแก๊สทั้งกระทะกะละมังหม้อไหวัตถุดิบอะไรต่างๆผมจัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดความเป็น professional นะครับเอาล่ะวันนี้เราจะมาทำกันนอกสถานที่แบบนี้วัตถุดิบของเราในวันนี้ก็จะมีพริกนะครับผมพริกนี้ผมคิดสองบาทนะครับแล้วก็มีน้ำตาลน้ำตาลผมคิดสองบาทเหมือนกันนะครับเพราะว่าใส่นิดเดียวเรามีวัตถุดิบที่มาจาก part ที่แล้วนะครับเราซื้อมาครั้งเดียวต่อไปก็จะเป็นหอมนะครับหอมผมคิดห้าบาทนะผมซื้อมาใหม่เลยอันนี้แล้วก็น้ำปลาคิดสองบาทนะครับใส่สองหยดหยดละสองบาทเป็นไงล่ะแล้วก็มีผงลาบนะครับผงลาบอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วผมซื้อมาเท่าไหร่น่าจะประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็มีเนื้อเนื้อเนี่ยเราซื้อมาเท่าไหร่นะพี่สี่สิบห้ามั้งหรือห้าสิบห้าเอามันมันเป็นเนื้อนะเอาไม่ใช่มันเป็นหมูนะเออเป็นหมูหมูประมาณสี่สิบห้าบาทนะครับผมรวมๆแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ กินได้สองมื้อนะครับตามที่เราบอกนะแล้วก็มีข้าวเอาแล้วข้าวเราอยู่ไหนพี่ข้าวอยู่ในรถ ไปเอาข้าวมาวันนี้นะครับเรามายืมใช้สถานที่กับคุณตานะครับผมคุณตาไหนล่ะ คุณตาเอาคุณตาอยู่ไหนดูนะครับคุณตาอยู่ตรงนู้นนะครับ เรายืมใช้สถานที่แล้วก็ยืมไฟแช็กเราไปปล้นไฟแช็กเอ่อคุณตามานะครับอย่าไปพูดกับคุณตรง <laughs> ได้ข้าวแล้วใช่ไหมโอ้ไม่เตรียมพร้อมเรื่องข้าวเลยอ่ะแล้วก็มีข้าวสิบห้าบาทนะครับเราซื้อมาจากเซเว่นนะเวฟเสร็จเรียบร้อยโอ้โหร้อนเลยเฮ้ยดูดิอุ้ยควันด้วยโอเคเรียบร้อยนะครับผมมาเรามาเริ่มทำลาบกันเลยดีกว่าลาบสมัยเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะทำง่ายขึ้นนะครับก็คือลาบมันจะใส่ใส่นิดเดียวเออใส่อะไรไม่มากนะครับแค่ซอยหมูใส่ผักใส่พริกปรุงรสนิดหน่อยแล้วก็ใส่ผงลาบแค่นี้ก็จบแล้วนะฮะเอาละขั้นตอนแรกเราจะล้างมือกันก่อนนะเมื่อกี้เราไปทำอะไรมากมายนะครับนอกสถานที่ ก็ต้องใช้น้ำแบบนี้นะครับทุกคนโอเคล้างมือเสร็จแล้วแล้วก็เช็ดมือนะครับผมเอาล่ะต่อไปเราจะมาซอยหมูกันดีกว่านะครับผมตอนที่ผมไปเลือกหมูนะครับมันผมเลือกว่าน่าจะได้เป็นแบบว่าที่มันไม่ติดกระดูกอะพี่แต่พี่เอาแบบเอาแบบติดกระดูกมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องสับพี่ โอ้ใจเย็น ได้ เออ
เฮ้ย
ได้อยู่
รับมาแล้วรับมาแล้ว
อืม เราจะสับมันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับอืมแบบนี้เราจะเอาลาบแบบไหนดีลาบลาบชิ้นดีไหมเออน่าจะง่ายกว่าเนาะถ้าลาบนี่โต๊ะเราน่าจะพังก่อนอ่าลาบชิ้นแล้วก็ซอยเนื้อออกมานะครับซอยซอยซอยหน้าซอยหลังซอยหน้าซอยหลังนี่ก็จะได้ชิ้นประมาณนี้นะชิ้นเล็กๆประมาณนี้ แล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะสุกหรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะลวนตรงนี้ให้มันสุกก่อนเดี๋ยวค่อยทำการปรุงอีกทีหนึ่งเอาให้แน่ใจว่าเนื้อมันสุกนะครับเพราะว่าเนื้อหมูมันอาจจะมีเชื้อโรคเชื้อโรคหรือว่าพยาธิก็ได้นะครับโอ้ทรงผมกูตาลิโตนเนาะซอยแบบเกมเมอร์ โอ้ยมันซอยยังไงเนี่ยเออบอกอย่าเลื่อยอ่ะอย่าเลื่อย อย่าเลื่อยอุ้ยว้ามา
เพิ่งซื้อมาครับ แตกแล้ว
แตกใช่ไหมเลยครับเขาของเขาแข็งแรงของเขาดีจริง แตกแล้วก็เลื่อยแบบนี้นะครับ เอา ไม่หกไม่ใช่รายการนี้อันนี้ก็เพิ่งฝนตกลงใหม่ๆเลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะทรงผมผมอาจจะแปลกไปนะเพราะว่าผมร้อนแล้วมันก็มีเหงื่อเอาละครับผมเสร็จเรียบร้อยนะเราก็ซอยหมูมาเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เลย พี่คิดว่าถ้ามีวัตถุดิบอื่นมาเสริมเนี่ยมันจะอร่อยไหม ไม่ใช่ไอตัวนั่นอะ ผมคิดว่ามันน่าจะอร่อยนะเอาละครับซอยเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาติดแก๊สกันนะครับนี่ก็คือไฟแช็กที่ผมขโมยจากคุณตามานะฮะเอาละมา เปิดแก๊สกันดีกว่าเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ว้าวโอ้ยแก๊สแรงมากโอ้โหอูไหม้เลยกูเพิ่งเติมเลยเพิ่งเติมเยิ้มๆเลยเดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่ลงไปก่อนใส่ลงไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราจะทำความสะอาดกระทะก่อนนะครับโดยการให้ความร้อนมันทำความสะอาดเราจะลวนเนื้อให้สุกก่อนนะครับก่อนที่จะทำอะไรนะเพื่อความปลอดภัยของปากท้องของเราใส่เนื้อลงไปเลยปึ๊บ แบบนี้ ลวนเนื้อให้สุกก่อนก่อนที่เราจะปรุงโอเคทิ้งไว้ทีนี้เราจะมาเตรียมวัตถุดิบที่มันเป็นของสดบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ผงมากเกินไปมันก็จะทำให้รสชาติมันไม่เจ้มจนนะฮะขั้นแรกเราจะเอาหอมนะครับนี่หอมเลย หอม หอมนะครับชื่อหอมแต่แต่ไม่หอมอะไรอย่างงี้โอ้ดูดิมันเดือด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  ดูด้วยนะเนี่ยเราต้องดูด้วยนี่ เดือดแล้วเริ่มเปลี่ยนสีแล้วซอยหอมนะครับผมนะผมจะตัดตรงนี้เลยกันโอเค ตัดตรงนี้นะผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกนี่ให้มันมีของสดบ้างถ้ามีของสดมันจะได้อร่อยนะครับอร่อยขึ้น นี่โอเคได้หอมมาแล้วครับผมหอมเราจะเป็นแบบนี้นะต่อไปเราจะซอยพริกกันนะครับให้มันมีความเผ็ดด้วยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมจะใช้ประมาณนี้แหละนะเพื่อไม่ให้มันเผ็ดเกินไปนะทุกคนนี่เอาล่ะต่อไปเรามาดูหมูเราดีกว่านะครับโอ้โหหมูของเราแบบรวนแบบ แบบนี้เลยสาเหตุหลักๆที่ผมไม่อยากถ่ายนอกบ้านนะครับ ร้อน ผมเป็นคนขี้ร้อนด้วยเอาเลยครับผมตอนนี้เนื้อเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะปิดแก๊สครับอืมปิดแก๊สนะครับพอปิดแก๊สเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำมันออกนะครับ เรียบร้อยครับต่อไปนะครับเราจะเอาวัตถุดิบทุกอย่างของเราที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วมาใส่กันนะครับผมขั้นแรก เราจะเอาหมูกลับไปที่เดิม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ผงปรุงรสเข้าไปนะแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะครับเสียวมากเลยเปิดไฟทุกครั้งนี่เสียวทุกครั้งเลยกู น้องๆควรมีที่จุดแก๊สเข้าใจไหมเออ ว้าว เราใจจริงเปิดแต่ละครั้งเลยแล้วเราก็เทน้ำใส่ประมาณเล็กน้อยนะครับที่เราเอาน้ำออกนะเพราะว่าไม่ให้น้ำของหมูมันเค็มเกินไปพี่พี่พี่อูน้ำหมูมันจะมันจะเข้มข้นมากกว่านะพี่พี่ไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยเออผมรู้ผมรู้ผมจะทำแบบนี้ไงประเด็นนะเอาล่ะต่อไปเราก็จะใส่ผงลาบเราลงไปนะครับผงลาบสำเร็จรูปไม่ต้องใส่อะไรให้มากใส่แค่ผงลาบก็พอโรยผงลาบของเราลงไปแบบนี้ นี่ ใส่หลายแซ่บหลายจากนั้นก็ใส่ผักของเราลงไปนะครับผมใส่พริกแล้วก็หอมลงไป บึ้ม คนให้เข้ากัน แบบนี้โอ้ ดูลาบดิมันเป็นลาบแห้งเหรอพี่อุ้ยหอมหอม เออ พอเราใส่น้ำนะครับไม่ได้ใส่น้ำหมูนะมันจะทำให้มันจืดเพราะฉะนั้นเราจะใส่น้ำปลาลงไปแล้วใส่น้ำปลานะครับ <laughs> ไม่ต้องเปิดฝาของเราไม่ต้องเปิดฝาใส่น้ำปลาลงไปเออมันต้องใส่น้ำตาลด้วยไหมพี่ใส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 ่เพราะว่าเราคิดค่าน้ำตาลไปแล้ว แล้วก็ฟึบฟึบ อ๋อเพื่อความอร่อยครับเราต้องทำให้มันได้สัมผัสกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ประเทศเรา เออโอ้ยได้ได้ได้เอาใหม่เอาใหม่ ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง เออโว้น่ากินสุดๆเหลือแค่นี้แหละ <laughs> เออไม่พอกินแล้วมั้งน้ำนี้หน่อยครับมันแห้งเกินอ่าประมาณนี้แล้วก็ปิดไฟครับผมแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอาหารเด็กหอใน part นี้ก็คือลาบของเรานี่เองนะต่อไปก็ตักใส่ถ้วยนะครับผมตักใส่ข้าวของเราแบบนี้เลย โห ใส่ถ้วยลงมา โอ้ โอ้ยายา ว้าวเรียบร้อยนะครับสำหรับข้าวลาบของเรานะครับโอ้โห ดูดิ น่ากินบ่น่ากินบ่เอาละครับทุกคนเมนูของเราก็เสร็จแล้วนะครับดูหน้าตาอาหารใกล้ๆสิว้าวถึงเวลาขั้นตอนการชิมว่าจะให้กี่คะแนนนะครับ อืม เค็ม <laughs> มันมีความเค็มของเครื่องปรุงแล้วเราก็ใส่น้ำปลาเข้าไปด้วยเห็นไหมแล้วมีใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะครับเฮ้ยแต่เปรี้ยวนะ เปรี้ยวเครื่องปรุงเขาทำให้เปรี้ยว อืมเดี๋ยวให้พี่คิมไปเอา ช้อนมาอีกว้าวดูบรรยากาศสิทุกคน เอาละทุกคนเดี๋ยวจะให้พี่คิมชิมนะครับผมชิมเลยพี่
มาดูกันนะครับว่าอร่อยหรือเปล่า
อืมอร่อยไหมพี่
easy boy ทำเลยเนี่ย
เอ้ย
ได้ชิมนี่ถือว่าเป็นบุญตา
เออ
พูดผิดเป็นบุญลิ้น
บุญลิ้น <laughs> อร่อยไหมพี่
<laughs>
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวข้างหลังพี่พี่ไอตัวข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอาไปจัดการมันพี่จัดการมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> อร่อยไหม
เออเหมือนร้านทำเลย
อืมอืมอืม
ไม่คิดว่าผงเอ่อผงสำเร็จรูปมันจะอร่อยขนาดนี้
อ่าอ่า
อร่อยนะ
ให้กี่คะแนนครับเต็มสิบ
ให้เก้าแล้ว
โอ้ยเก้าคะแนนว่ะเฮ้ยได้ไง
อืม เผ็ดกำลังดีเลย
อืมเอาละครับพี่คิมชิมไปแล้วก็ถือว่าอร่อยใช้ได้เลยนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับและ part ต่อไปเราจะไปทำอาหารกันที่ไหนนั้นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมใครที่มีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายโอบาคุมันโตลาบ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 เอาละครับเดี๋ยวให้คุณตามาชิมนะครับว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับ เอาคุณตาเลยสักคำหนึ่ง แล้วเอาแล้วเผ็ดนะตาตากินเผ็ดได้ไหม
ไม่
อ้าวซวย
อ่า
อร่อยไหมครับอร่อยไหม
<laughs> อร่อย
อืมสุดยอดครับผมเรายืมไฟแช็กคุณตามา